สวัสดีค่ะ พบกับ Soft Smile แล้วนะคะ ค่ะ วันนี้เราอยู่กับมิ่งมงคลค่ะ ค่ะ มิ่งมงคลนะคะ ต้นนี้กำลังสวยเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะ เอามาเอาลูกๆของเขานะคะ วันที่เราเพาะไว้นะคะ ก็วันนี้ก็จะเอาเขา ออกจากตลับ แล้วก็ ใส่กระถางเล็กอนุบาลไว้นะคะ ก็วันนี้เราจะมาแยกขยายเขา ออกจากตลับที่เราเพาะไว้ค่ะ ค่ะ อันนี้เพาะไว้ตั้งแต่เดือนตุลานะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปก็จะเห็นอยู่นะคะ ที่ คลิปที่ผ่านมานะคะ ที่เพาะต้นมิ่งมงคลนะคะ ค่ะ ว้าว เยอะแน่นหนาเลยค่ะ ก็วันนี้เราก็จะมาแยกเขา ลงกระถางเล็กนะคะ ได้อนุบาลให้เขาโตต่อไปค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดินที่ใช้สำหรับปลูกนะคะ ก็จะมีดินใบก้ามปูค่ะ ดินใบก้ามปูที่ซื้อตามร้านต้นไม้ทั่วไปนะคะ อันนี้จะเป็น2ส่วนค่ะ ก็อันนี้จะเป็นดินดำนะคะ ดินดำนี่ส่วนหนึ่งค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นมะพร้าวสับ มะพร้าวสับที่แช่น้ำไว้แล้วนะคะ ก็1ส่วนค่ะ แล้วก็วันนี้มีปุ๋ยคอกค่ะ อันนี้ปุ๋ยขี้วัวนะคะ นี่เราเอาแบบแห้งๆมาเลยค่ะ เขาจะได้ไม่เป็นเชื้อรานะคะ แล้วก็คลุกเคล้าผสมเข้ากันเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าผสมเข้ากันเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นดินที่เราผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอา มะพร้าวสับค่ะ มะพร้าวสับรองพื้นก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็นี่ค่ะ นี่ที่เราผ่า เพาะไว้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ดึง ขึ้น ดึงให้รากเขาขึ้นมาเลยค่ะ นี่ค่ะ รากเขาก็ยาวอยู่นะคะ นี่ใบเขาเหลืองๆแล้วก็ เด็ดทิ้งไปเลยค่ะ ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ เอามาแช่ใส่ถาดที่เรา มีน้ำรองไว้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ดูดซึมน้ำเข้าไปเลี้ยงนะคะ อันนี้ว่าเอาไว้ในตลับหลายเดือนเลยค่ะ เขาก็ อยู่ในตลับนี่แหละค่ะพอดี ไม่ได้เอามาแยกถ้าเราแยกเขาเร็วกว่านี้เขาก็จะ โตเร็วนะคะ พอดี เพิ่งจะได้มาแยกเขานะคะ ค่ะก็ จะประมาณนี้นะคะ ค่ะนี่ก็ยังเหลืออยู่นะคะก็เดี๋ยวไว้วันหลังทำต่อค่ะ ก็ให้เขาโตขึ้นอีกสักหน่อยค่ะแล้วเราก็จะมาแยกเขาต่อนะคะ ค่ะก็ปิดตลับไว้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรารดน้ำกันนะคะ แล้วก็วางในถาด รองน้ำค่ะ ถ้าเราไม่มีตู้อบเราก็วางไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะก็เราก็จะมีถาดรองน้ำให้เขาค่ะ ก็แต่อันนี้ก็จะเก็บไว้ในตู้อบนะคะ เมื่อก่อนจะใช้ถุงพลาสติกนะคะก็จะเป็นแบบ เราจะเอาถุงมาสวมทับ ในถาดแบบนี้นะคะที่มีน้ำเลี้ยงนี้นะคะเราก็ใส่ถุงแล้วก็มัดปาก ให้แน่นค่ะแล้วเราก็วางไว้นะคะ ก็แบบนี้ก็ได้ ตู้อบแบบ ง่ายๆค่ะเราก็เอาเข้าไปในตู้อบนี้นะคะ ค่ะแล้วก็เลี้ยงเข้าไปในนี้เลยค่ะ อันนี้แบบ ใช้เศษวัสดุที่มีอยู่ทำนะคะแบบง่ายๆค่ะ อันนี้เป็นต้น ที่อบไว้นะคะเนี่ยก็จะสวยงามแบบนี้เลยค่ะ อันนี้แล้วก็ อบไว้ค่ะเดี๋ยวเขาก็จะแตก กอขึ้นมา สวยงามค่ะ แล้วเราก็จะปิด ลงเลยนะคะ แล้วจะอบเข้าไว้แบบนี้เลยค่ะ ความชื้นก็จะได้สม่ำเสมอค่ะเพราะว่าบอนสีก็จะชอบความชื้นร้อนชื้นนะคะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการขยาย บอนสีมิ่งมงคลค่ะ ก็ถ้าเขาโตอีกสักหน่อยเขาแตกใบแตก หน่อขึ้น เราก็ค่อยมาเปลี่ยนกระถางเขาอีกทีนึงนะคะแล้วก็จะเปลี่ยนไซส์กระถางให้เขาค่ะ ก็ตอนนี้ก็รอให้เขาแตก กิ่งแตกใบขึ้นก่อนนะคะ ค่ะแล้วเราก็จะได้ มิ่งมงคลต้นสวยๆแบบนี้นะคะ ก็สำหรับคนที่รักการปลูก ก็มันไม่ยากเกินไปสำหรับเราค่ะ ก็ลองทำดูนะคะ ค่ะ ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ